ครับสวยๆครับเนี่ย
สวัสดี
ไอ้ด้าสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าโอ้ โอ้
โอ้
เอาจ้าโอ้เจ้าของช่อง <laughs> มาเด้อกวนเลย
จ้า
จ้า
บาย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 ก่อน
บายบายกันบายบาย
บายบายแบบไหนบายบายแบบไหน
บาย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 
บายบายบายกัน
โอ้เวงเลยไงคิดเวงเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซีทุกๆคนนะค
วะตรีโจรจริง
นี่บายบาย
ะ วันนี้
บายบายตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะก่อน
วันนี้ก็วุ่นวายตามเดิมค่ะ
ตบมือแปะแปะกันตบมือแปะแปะกัน
เลี้ยงหลานวนไปค่ะ
ตบมือแปะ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 นะ
เดี๋ยวใครน้อยใครน้อยไอ้เต็มเต็มตบมือแปะแปะก่อนเร็ว หันมานี่ มาตบมือแปะแปะนี่
ตีนี่เองพอบางที
บ้านโบเฮยตรงกุฏิตา
ปีโมงเที่ยง
ตาตรงตลาด
จิ้มจิ้ม โอ้ได้กระโปรงสวยเนาะ
ตางเปรน่ะแต่
เออ
ตางมันโอ้
ได้ตะโปนใครมาสวยจัง นี่นี่
มันโอ้ยเจ๊พงชรวดพงโอ้ยเมียน ตังมา
ตามไปโอ้ยพงชรุด
เต้พงชรวด
โอ้ ยืนลือตา
พงชรวดพงชรวด
ยืนลือตามต้นต้นดานอ้อยเต้พงชรุด
จ้า
พงชรุดลือดิว
จ้าจ้าจ้า
ต้นมันอ้อยเต้พงชรวดพงชรวด
ไปลือได้แต่ลือพงชรุด
โอ้
เย้มายมาไว้อันเด้อ งับอันหน่อย
รอกล้องอีกแล้ว
ก็
อย่าอย่าตีลูก
ห้าไรก็สามพันแล้วนะเย็นนะ
หยุด
ไม่ไม่ตีไม่ตีลูก
ห้าไรสามห้าสามหกหกห้าสามสิบเออ
อย่ามาตีกล้องเนาะ
มันพาวมันพาว
มันพามาแล้วมันพาว
มันพาวมาแล้ว
มันพาวเรียกมันพาวมาที่มันพาว
แตงโมครับแตงโมไปปลูกหรือแตงโม
แตงโมไตรเนี่ยผมได้ประปวน
โอ้ยซิมมัน
นั่นก็
จ้า
นั่นก็โจรมาเนี่ยเนาะ
ยังเคยโจรโมแน่
ยังเคยโจรเต
ไหนไหนมันพาวอยู่ไหนลูก
แต่มันเคยโจรก็เลยกัน
นู่น อยู่ไหนไปดูดิ
มีแต่ตาจ้างเราโจรดู
เห็นไหมเห็นมันเปล่า
ดองน้อยแต่ก็
เห็นไหม นู่นมันอยู่ข้างนอกลูก
โอ้กินโยกูไม่ไม่แต่แค่ทมทมสามโลโลละสาม
อืม
เบอร์บ่า
นู่นพงแค่ตรอกชอบติง กวิ
เออนี่ติงดูนะกูไปตาม ครบดองเลย
เออ
วิเอ็มโอโจรมานี่ไอ้ก็เด้งตาม
ทีนี้คนยืนลงเดิม ต้องออกตรงมุตระระวังต้องออกเลย
เออมันกี่สงบเลย
จ่อให้บ่
เอ๊ะไม่ได้ลองกับพี่ชนำตัวมาโคบน้ำนี่ไม่ได้ที่ยังจะลงชนเลย
หน้าบ้านก็เดินกัดตัวกัดโมตรอยวิดเดิม
กันยำตรงตึมัดเหรอ
ละหอง
หลบมัด
เรามันทายิงตุโยแพรแม่ยังกินเออกัดเดิม
เออ
ตุโยแพรดำแม่ยังกินเออกัดเดิมเนี่ย โอ้ย
โอ้อะไรถุย
นี่ไม่ได้จวนละ
จ้ะ
โอ้ลือเราก็ตัวแผ่นดอยมันหัง โอ้บาดเจ้าอัน
เต็ม เต็มเอ
ทำหน้าฉุย้
ย
ยูโรไปไหนแล้ว
โอ้กี่บ้านตรามมันมีดำยำดำเลยหรือเฮย
ยูโรติว
สวัสดี
นี่อันนี้ก็ดำด้วยเลยเนี่ยนี่
ตรุย
อายุดำจุนกราว
นั่นต้นมันดำตีดทางดำเราะข้างข้างเขาเกิด
อ่าจับ
โอ้ดำสะเดิงนะปีบะดะกันเจ้าเต้เย็นอังดะมาจึงเฮงก็กอบตะเลย
โอ้ดำดำหนู กินเนี่ยดำบานละออกำดำ
อันนี้ยังมาปีอมไพ่ทางประกอบไปสู้ไอ้บัน
ฮะเห็นยังมายัง
สี่ครั้ง
มาแล้ว
มันลิมันทำเต้าวิลิมันดา
ทางตรุติงกระทางพ้องยงตุดำผักชีดึกทาง ที่ลำลงเดิม
เดี๋ยวก็เที่ยวทมตุกันเหย
เออดำแต่กระทางพอซีมัน
เอามาคุยบาทก็พอเฮ้ยดำจรนกระทางแต่ น่าทมนั้น
ค่อยซีมามันมันใหญ่แต่มันจะเป็นจ้ามัน
ทำอะไรได้ทำ
นางกระจ้า
โอ้ยสมมติเต็มหมดแล้วไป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 หมดกัดแล้วนี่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 
อะไร อืมเจ้านู่นไปตุลุตรอย
บางโป่ง
โอ้ยค่ะหมดระมือพอ
โป่งตี
โอ้ย
ไหนมาดูดิ
หน้าโป่งแต่ทอดเฮ้ยนี่ลึกเฮ้ยโป่งเจ
ไหนดูตาที่ตาไปโดนอะไรมามาดูหน่อยมามาย่าดูหน่อยมา
ปุ่งถอดเลย
ทอดเฮ้ย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนดิสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้วันนี้วันวันอะไรของเขา
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า
ไอโด
ถ้าเป็นบางคลิปว่าสวัสดีค่ะคนอื่นเขาสวัสดีมัน bye bye แล้วมันจะไปแล้ว
บายบายบาย บาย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 
bye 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 bye
โอ้ก็ตะบอยจะนอนสมอยคำ
บายก่อนนะ
อ่ะจุ๊บจุ๊บยังไงเขาเราทำจุ๊บจุ๊บไงอ่ะ
ยูโรจุ๊บ
ยูโร ยูโรตะเจ้เลย
อ๋อเริ่มเซยจีจะสมัยไม่จะจีละ
ไม่รู้แต่บอล
ดู เราจำแต่ไว้กี่โอ้ย
อรนาเด้งบายดาเด้งมามันจะลองจิ้มลองจน
เออ
ราเดียงมันเตไปดอง
เออเอออย่าระวังมันทิ่มอีกนะระวังไปไหนไปไหนนะ
บานลองนังบะ
ไม่ไป
นี่ยังนี่อะไร
เออเราไปมือตะกูลดอก
จ๊ะเอ๋
ลองไปเป็นยังไง
แต่คิดว่าคือเอง
จ๊ะเอ๋
ជ្រក់យ៉ាងនេះ
ดูดิใจเย็นไปไหนแล้วใจเย็นไปไหนแล้ว
โดนน้องไม่กระโดนน้องดูโจ
ก็มี
โจได้บอกห้องจะง่ายเลย
บอกเต้าจงไปโอ้ย
นูกี่เห่าลือได้ตัวนะ
นี่ของแม่น้องเอง
ยายยายไปไหนอาจารย์ดิ
บอกบอกจะมันจะง่ายหนังแต่มัน บอกเลย เดี๋ยวห้องนี้มันจะง่ายที่มันจะง่าย
จ้าจ้าจ้า
ห้องมันจะง่ายโอ้ย
เออจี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 
แต่มันบอกตัวเองบอกนะ
จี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 ยาย โอ้น้ำจิ้มไหลแล้วน้ำจิ้มไหลแล้ว จีจี จี้จี้น้ำจิ้มใหญ่เลย อืม ไอ้ไอ้ไอ้ด้าแหละน้ำจิ้มใหญ่
โรโตโรสั่งซีมุด
ทำไม มดกัดอีกแล้วมามาดูดิมดกัดป่ะน่ะ มานี่ไม่กระทายตะโพกมอยมือ กัดข้างหน้าแล้วหันหันตูดมาให้ดู
เดี๋ยวเย็น เออ
ไหนไหนดูดิกัดตรงไหน ฮะกัดไหน กัดไหน
อันนั้นโจ้โรยโต เอ
โจ้บอ ฮะไปเรียกดิอยู่ไหน
ยูโร
โอ้ตัวจ้ะ
ทุเรีย มีแต่มีแต่เดิมมาสเดิมบลานู่นนะ
ไปแล้ว
อย่ากราม
เออนี่
มันอยู่หนุกจีได้ติดเลย
อายุโร
จะได้ช่วย
คือตั้งแต่สั่งซีมุดนะ
เต้า
แต่อันติ้งเลยมุดเลยจ้าบ่
โอ้ยกินสมอยทางในกี่ละเมา โอ้ยเห็นจับ
แต่แต่เมื่อสันมันสมัยคำแบบนู้นมันกินเวียนะ
เนี่ยนี่มือเลย
เวียนนุ่งอะไรตรอย
นั่นนี่ยาดูยาดูก่อน อะไรอะไร
เนี่ยเนี่ยตรงนั้นแหละเนี่ยตรงกินนะ
ไว้ทายังป่าปีเวีย
อืม
เฮ้ย
รู้มั้ย
บุญนี่นี่
มันคำมันสมัยคำอยู่
ยูโรอย่าเอามาเล่น ยูโรครับ ยูโรอย่าเอามาเล่นครับ
แล้วมันจะเก็บ จะเก็บผักไปทำไม
โอ้โอ้ช่วยมุดเลยมีปลาคือตะเกรดมันเลยเฮ้ยมุดไว้สิ โอ้ยท่า
หน่อหน้าหน้าหนา ตาหนึ่งรูดโคบเลย
อุ้ยตะเกรดมัน
จน
โอ้ยเจ้า
ตรึด
หมุด
ผักปลอดสารพิษ
บอมโยขัดไปนอแต่นโยโจลตกขนอวินโต นั่นนั่นนั่นตัวจับติดเลย
เฮ้ย
ย่า
นี่ก็นี่มอดอันมอดอันนี้เพิ่มมันเลย
ข้างเตอ
เอาอีกแก ไม่ต้องไปดึงมันไม่ต้องไปดึงมันนั่นนั่นนั่น
ไม่ต้องไปรับโคนะ
นั่น
ไม่ต้องไปรับพี่โคนะ
เออไม่ต้องให้มันไปด้วยถ้ามันดื้ออ่ะ
ไม่ต้องไปรับหรอก
เออ นั่น แล้วใครเขาว่าทางนี้ล่ะ ฮะ
อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียน
โอ้
ตาย
จะไปไหนอีก
อย่าร้องลูกอย่าร้อง
อะไรเอาอะไร
มือดักกูนี่กัน กูจะหาเล็บ
ทำไม
แต่เองแล้วก็อยากอยู่รวยเราตัวหน้าตัวแล้วมัน
เป็นไร
เอาขี่ซาเล้งไปขี่ซาเล้งไปกับแม่ดิวไป
ง่วงอ่ะดูดู
มันโอ้ยเด็กเจบอยมงเขาจับบอยเด็กตอนบูปรำมงเลย
ไปรับไปรับแมคโครไป
แล้วไม่ยังไม่ถึง
และอาโคไป
รับแมคโครเลยไป
เวลายังไม่ถึงเวลารับเลย
ไปรับพี่แมคโครเปล่า
สองโมงกว่าเอง
ฮะ
โอ้ตัวหอยตัวหอย
ดูหน้าคนง่วงนอน
ตัวหอย
ไปรับไปรับไม่ต้องร้องไปรับเขาเลย
ถ้ามานึกกีซาเล้งหอยเอ้ย
โอ้ยสะออนกระโปรงสวยเด้เนาะ นะแวมุมันแต่ก็ได้แค่ไหนนะ
ไอติมมานี่เลยจะไปเล่นดินแล้วดินหนูหนู
เต็ม เต็มเอ้ย ไหลลื่นท้อง เต็มเต็ม นู่นความเตียนมันก็ได้มันตกเก่งเก่งได้เจ้เฮ้ย กี่เธอยังนาตาติมเธอบานได้กี่
จำจันถอย
เออ เนี่ย
เวียดนามมันนะเวียดนาม
อันเป็นเวลจีนแค่แดงแต่
เวียดนามจินนายูโรเวียดนามโยจนบาน
เออ เออ
ไอติมจ๋า
วันนี้เรียก เออ
พิมพ์ พิมพ์เน่
ไม่สนใจเลยจะเมื่อแปะแปะ เตะไปก่อนจะได้
เอาไอติมมาเอา
ง่วงแน่นอนเลยดูตา ไปรับแมคโครดีกว่าไหนตุ๊กแกอยู่ไหนตุ๊กแกเมื่อวานเห็นตุ๊กแกป่ะ ตุ๊กแกอยู่ไหน ฮะ พี่แย่เอ้ย ง่วงแล้วเรียกดิ เรียกยูโรดิยูโร เออ ยูโร
ไอติม
มันมันไม่เลยเลยเนี่ย เห่าเมื่อตะกี้มันเบเลย
มาบ้างเลยสนใจอื่น
เรียกไม่หันเลยเนี่ยดูดิ
ได้บอลตรงนี้ โอ้ย